นี่ยุคโควิดรอบสาม เติ้นไม่ติดบ้าง โอ้ อย่าไปบ่นจ้ามาเลย ไม่เอา ไม่ปล้ำ กูไม่ติด แต่ว่าไอ้เรื่องอดเลยแบบนั้นนั้นมีมั่งเลยนะ เออ ทำพรือแล้ว ไอ้เรามันไม่มีสักสวนนะ เพื่อนก็มีสวนเรียน สวนยาง สวนปาล์ม กูมีอยู่สวนเดียว ลุงแก้วมีสวนไหนอะ สวนบุญกับสวนกุศล เออ ลำบาก มีสวนบุญกับสวนกุศล เออ ถึงมอบและทำแต่อันจ้างกวนกรรมกรนะ เช้ากินค่ำ เออ ไม่ทำก็ไม่มีกิน จังหวะแหละ น่าเห็นใจ โอ้ เออ ก่อนนุ้ยเห็นลุงแก้วทำงานเครื่องไฟกับกำนัน หนูเห็นลุงแก้วอยู่เครื่องไฟ ถึงทำพรือลุงแก้วได้ไปทำงานกวนปูนก่อสร้างเสียแล้ว โอ้ เออ มันนานแล้ว กูไปลักเหล็กขูดกำนันเลย โอ้ ลุงแก้วไปลักเหล็กขูดกำนัน เออ ไปโล ลักเหล็กขูดไปขาย ขายได้กี่บาทอะลุงแก้ว ได้เป็นพันแล้ว เหล็กขูดกว่าๆ จำเป็นแหละนะ แต่ว่ามึงอย่าเอาตัวอย่างเหมือนกูเป็นตัวอย่างนี่ไม่ดี ครับ เออ ลุงแก้วเชื่อไหม แต่คืนนุ้ยไปเสียบปลั๊กที่ต้มถั่วเขียวให้พ่อเฒ่าถึงนี้ ไฟช็อตนุ้ยดังตูดช็อต ชั่วโมงเหลือนู่นลุงแก้วเชื่อไหมหรอก ไฟช็อตนุ้ยเจ็บตะเตียน กันเองอย่าให้จานแรงนะ ตั้งชั่วโมงเหลือ ประมาณ 3 วินาที <laughs> เออ อย่าออกให้จานแรงนะ พอมึงทำถั่วเขียวให้พ่อเฒ่ามึง ครับ พอนุ้ยทำถั่วเขียวให้พ่อเฒ่าแต่ถึงนี้ นุ้ยไปโหลกบกับพ่อแต่คืนฝนตก ไปโหลกบ 3 โล ได้กบตั้ง 3 โลนู้ แบ่งกูมั่งเลย ทีหลังเอามาแลกกับไก่ชนมั่ง ไม่ใช่ได้สักตัว เขาเห็นว่าได้ 3 โล เดินไป 3 โลแต่ไม่ได้เลย ตั้งคราวหนึ่ง พ่อนุ้ยต้องไปโหลกบของหว่างนี้ พ่อนุ้ยตกงานไม่ได้ทำงานเลย ถึงพ่อนุ้ยเครียดแหละ พ่อนุ้ยหัวเสียหว่างนี้ ลุงแก้วเอ้ย พ่อนุ้ยไปทำงานกวนปูนกับลุงแก้วกัน ไอ้นั้นไม่ใช่ปัญหา แต่ว่าอย่าเครียด พ่อนุ้ยเป็นทุกข์มากเลยหว่างนี้ ก็ทุกข์อาจารย์แหละ ทุกข์อาจารย์ถึงน้ำติดจับเปล่า แล้วเป็นทุกข์แล้วนายจับไซลุงแก้ว โอ้ กันทุกจานแรงกันนายจับแล้ว เออ ทุกพอดีพอดี โอ้ รถ 10 ล้อ มึงอะเข้าใจดี น้อยแหละนาฬิกาลูกก็มึง นาฬิกาที่เกียนกว่านาฬิกาเหลี่ยม ตี 9 45 นาทีแล้วเนี่ย 9:45 แล้ว นาฬิกาเพื่ออะไรตีแค่พัน 9:45 นู้น คือตี 9 45 นาที ลุงแก้ว โอ้ กูว่าออกปากมึงไปซื้อเหล้าให้กูสักแบน เหล้าแดงที่ร้านค้า ออกปากเสียมา ได้ ลุงแก้วซื้อทำละ กินแล้วเหล้า พอดีกูปีนี้ปีชง หมอว่าดวงไม่ค่อยดี ถึงว่ากูชงกินสักแก้ว โอ้ กันถ้าปีชงถึงนี้ซื้อเหล้ามาชงกิน ให้ชงเลย โอ้ มีกันเหล้า เออ กินเหล้าต้องกินปีชง ซื้อมาชงเองอะ เออ อย่าให้ใครชงให้ วันนี้ต้องชงเอง เพราะว่าหยุดโควิด